คำพูดที่ว่า โลกนี้คือละคร เมื่อมาคิดดูแล้ว คำคำนี้ช่างเปรียบเทียบได้สวยงามและถูกต้อง เพราะดูแล้ว โลกใบนี้ก็เหมือนโรงละครโรงใหญ่ ทุกๆคนที่อยู่บนโลกใบนี้ก็กำลังแสดงบทบาทของตนเอง และต่างก็แสดงให้ดีที่สุด และมีตัวละครที่ให้เราได้ดูมากมาย เรามาดูกันว่านักแสดงแต่ละคนเป็นอย่างไรบ้าง อย่าไปดูว่าบางคนเรียนสูงแค่ไหน แต่ให้ดูที่เอาไปใช้ได้หรือเปล่า อย่าไปดูว่าเก่งแค่ไหน แต่ให้ดูที่แก้ปัญหาได้หรือเปล่า อย่าไปดูว่าอายุมาก หรืออยู่มานานแค่ไหน แต่ให้ดูที่การทำตัว ว่าทำตัวให้น่าเคารพได้หรือเปล่า อย่าไปดูที่บอกว่าถือศีลฟังธรรมมากแค่ไหน แต่ให้ดูที่ลดละเลิก หรือรู้จักควบคุมอารมณ์ได้หรือเปล่า อย่าไปเชื่อที่บอกว่าไม่เคยโกง แต่ให้ดูที่ว่าเมื่อมีโอกาสทำแล้วยังไม่โกงได้หรือเปล่า อย่าไปดูคนที่ต่อหน้าก็พูดดีทำดีถูกใจเรา แต่ให้ดูที่ลับหลังเรา เขาทำด้วยหรือเปล่า อย่าไปดูที่การจัดงานแต่งงานอลังการ หรือว่าวันนี้รักมากแค่ไหน แต่ให้ดูที่อยู่กันนานได้หรือเปล่า อย่าไปดูที่ร่ำรวย หรือยิ่งใหญ่มากแค่ไหน แต่ให้ดูที่แบ่งปันใครบ้างหรือเปล่า จบไปแล้วค่ะ สำหรับการเปรียบเทียบโรงละครโรงใหญ่ และชีวิตของนักแสดงทุกคน ขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังอยู่เสมอ สุดท้ายนี้ อยากจะบอกเพียงว่า ในละครชีวิต อย่าตัดสินคนที่ฉากเดียว ให้ดูกันไปจนละครจบและปิดฉากลง สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน จะไปนั่งดูละครต่อ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ